ราศีเมษเนื้อคู่ที่กำลังถูกเหวี่ยงมาหาคุณนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์ทรายอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมา random นะคะ พลังงานบวกของคนที่กำลังรอเนื้อคู่อยู่นะคะ ของชาวราศีเมษ คลิปนี้ก็จะเป็นดวงรวมพลังงานรวมภาพรวมนะคะ อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ หรืออาจจะเป็นพลังงานของคุณก็ได้ หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ พลังงานอาจจะสลับตัวตนระหว่างคุณกับเขาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เรามาดูที่พลังงานของคนคนนี้นะคะ เนื้อคู่ที่กำลังจะถูกเหวี่ยงเข้ามาหาคุณราศีเมษ พลังงานของเขา Temperance จ้ะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนราศีธนูก็ได้นะ อืม The Sun อ่า เนี่ย Temperance การเปลี่ยนแปลง การเดินทาง The Sun การเดินทาง เขาอาจจะถูกนะคะ พรหมลิขิตนะ กำลังเปลี่ยน กำลังเหวี่ยงมาหาคุณจริงๆนะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูพลังงานของเขานะ พลังงานของคนนี้ คนนี้มีความเป็นเด็ก เขาอาจจะอายุเท่ากัน น้อยกว่า หรือมากกว่าคุณ แต่เขามีความเป็นเด็กในตัวเองค่อนข้างสูง เป็นคน เอ่อ ชอบ ชอบเป็นจุดเด่นอะเออ ชอบเป็น ชอบเป็นคนที่แบบเด่น ชอบ ชอบให้อยู่ท่ามกลางสายตาผู้คนนะคะ เป็นคน friendly แล้วก็ เหมือนมีคนมาชอบเขาเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็ชอบเรียกร้องความสนใจ คือให้ตัวเองดูเป็นคน อะไรก็ได้ที่ฉันอยู่เหมือนกลางแสงสปอตไลท์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนคนหาแสงเหมือนกันนะ The Devil อืม เป็นคนรักแรงเกลียดแรง คนคนนี้อาจจะทำงานที่เกี่ยวกับสายเทาก็ได้นะคะ เป็นคนรักแรงเกลียดแรง แล้วก็ถ้าลุ่มหลงอะไรก็ลุ่มหลงสุดๆเลยนะคะ The World มีเกณฑ์เป็นต่างชาติก็ได้นะ The World ขึ้นมานะคะ เป็นคนดูแบบดูมีเสน่ห์ เรียบเรียบ ในความเรียบของเขาอะต้องอยู่ในแสงด้วยนะคะ ในความเรียบของเขาอะต้องอยู่ในแสง The Chariot Devil The Sun มาสามใบเลย มีกิมมิคของความเจ้าชู้ด้วยนะคะ อาจจะทำงานเกี่ยวกับสายเทาหรือเป็นข้าราชการทหารตำรวจก็ได้นะคะ อืม ค่อนข้างชีวิตของเขามันไม่เหมือนแบบไม่ค่อยนิ่งอะ ค่อนข้างมีการเดินทางอยู่เรื่อยๆเหมือนกันนะ สามถ้วย เป็นคน เฮฮา เป็นคนติดเพื่อนนะคะ หรือเขาอาจจะเข้ามาหาเพื่อนๆชาวราศีเมษของเราเนี่ย ในทิศทางของความเป็นเพื่อนก็ได้ The Magician เป็นคนเจ้าเล่ห์ เป็นคนเจ้าเล่ห์มากๆ เป็นคนฉลาด The Devil The Magician เจ้าเล่ห์สุดๆ อยากได้อะไรต้องได้ จะงัดเล่ห์กลทุกอย่างนะคะ มีทักษะในการสื่อสารในการพูดในการโน้มน้าวนะคะ พระราชินีถือไม้เท้า เป็นคนที่มีความอดทนสูงเหมือนกันนะ เอ่อ เหมือนกับถ้าเฝ้ารอคอยอะไรหรือต้องการอะไร คนคนนี้จะมีความอดทนสูงนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเขาต้องการสานสัมพันธ์กับใครนะ เขาจะตามจีบตาม ดิวอะนานนาน เขามีความอดทนนานที่จะดิวนะคะ มีความอดทนนานที่จะดิว สิบเหรียญ พื้นฐานครอบครัวเขาเนี่ยค่อนข้างดูอบอุ่นเลยนะ สิบเหรียญนะคะ ค่อนข้างมาจากครอบครัวที่ มีอันจะกินนะคะ สิบ เอ่อ โทษทีค่ะ สิบเหรียญเก้าเหรียญเนี่ย ฐานะดี นะคะ ฐานะดีแล้วก็ เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนพูดเก่ง เป็นคนมีเสน่ห์ คือ ทำให้คนอื่นตกหลุมพรางความรักของเขาเนี่ยได้ง่ายมากนะคะ แต่ก็เหมือนว่าเขาจะชอบแบบความโสดนะ เขาอาจจะโสดมานานแล้วด้วยนะคะ อัศวินถือเหรียญ ในด้านของความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะ มองว่าเขาอะดิวแบบดิวเยอะนะ มองว่ามีความกิมมิคของความเจ้าชู้ดิวเยอะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาคิดจริงจังกับใครอะ จะดูแบบจะดูนาน จะใช้ความคิดแบบค่อนข้างนานมากๆนะคะ จะไม่ได้ตัดสินใจ ไปในทันทีทันใด เจ็ดเหรียญค่ะ หาเงินเก่ง แล้วก็มีความอดทนในการหาเงิน แต่ก็เหมือนจะเป็นคนที่ใช้เงินเก่งเหมือนกันนะคะ อัศวินถือเหรียญ หาเงินมาได้ก็เอาไปใช้กับเรื่องราวของความสำราญของตัวเอง อ่า ความสำราญ ความสุข ความเฮฮาปาร์ตี้ของตัวเองนะคะ อู้ สามดาบขึ้นมา โอเค แถวสุดท้าย สามดาบ สิบดาบ อ่ะ Justice มาละ อืม มองดูแล้วคนคนนี้เขาน่าจะโสดมานานแล้วก็ ดูแล้วเขาน่าจะมีความหลังไม่ดี จบไม่ดีกับความรักหรือมีความรักที่ฝังใจนะคะ ซึ่งยังทำให้เขาเนี่ยออกจากตรงนี้ไม่ได้ ยังลุกขึ้นจากตรงนี้ไม่ได้ ภายนอกคุณจะเห็นเขาเฮฮาร่าเริง เพราะอย่างเงี้ยแหละ เขาถึงต้องไปปาร์ตี้ไปเฮฮาร่าเริง ถึง เอ่อ หมดตังไปกับการหาความสุขของตัวเองเยอะ แต่ Justice ขึ้นมาตอนนี้เหมือนว่าเขาต้องการแบบ เขาต้องการที่จะปรับสมดุลของตัวเองหรือถามหาความยุติธรรมให้กับตัวเองอะนะคะ เขาจึงออกเดินทางค่ะ อัศวินถือไม้เท้า ออกเดินทางเพื่อที่จะตามหา The Hierophant พรหมลิขิตของเขา โชคชะตาของเขา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเขา และการเดินทางครั้งนี้นะคะ ใบสุดท้าย สามเหรียญ การเดินทางออกตามหาหัวใจของเขาตอนนี้นะ ค่อนข้างที่จะเป็นไปในทางที่ ไม่ได้มาเล่นๆ ค่อนข้างที่จะจริงจังนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเจอ หนึ่งเดือน สองเดือน สามเดือน นะคะ เขาก็จะพยายามเข้ามา ดิวนะคะ เขาจะพยายามเข้ามาดิว แล้วเขาจะรู้ได้ไง เขาเชื่อในเรื่องของ รักแรกพบแล้วกัน อืม นะคะ แต่ว่าคนคนนี้ถ้าได้มาดิวกับเรานะ เอ่อ ในความสัมพันธ์นะคะ เขาอาจจะไม่ได้รักคนเก่าแล้ว แต่ว่ามันอาจจะมีกิมมิคของ ของแผลเก่าอะค่ะ ทำให้เขาแบบนึกถึงย้อนถึงนะคะ ซึ่งเราอาจจะต้องรักษาเยียวยาใจเขาเนี่ยมากๆเลยนะคะ เพื่อให้เขาถามว่าลืมได้ไหมลืมไม่ได้ แต่เพื่อให้เขาอะเชื่อเขาหาหาหาความยุติธรรม เพื่อให้เขาเชื่อมั่นเราเชื่อใจเรานะคะ นี่คือเนื้อคู่ที่กำลังถูกเหวี่ยงมาให้คุณ อาจารย์ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้กันขอบคุณมากๆเลยค่ะ